สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
มีรายงานข่าวที่ได้ยืนยันว่าทางค่าย Yamaha นั้นได้วางแผนระยะยาวในการพัฒนาเครื่องยนต์ลูกใหม่แบบ สาม สูบเทอร์โบชาร์จสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ในอนาคตหลังจากนี้นะครับ เพื่อเตรียมรับมือกับมาตรการปล่อยมลพิษที่เข้มงวดมากขึ้นในอนาคตข้างหน้า และก็ยังเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับตัวรถโดยตรงด้วย ก่อนหน้านี้ทางบริษัท Yamaha เองนั้น ได้ทำการยื่นคำร้องจดสิทธิบัตรต้นแบบของเครื่องยนต์ลูกใหม่ ที่จะมีการใช้ระบบเทอร์โบชาร์จเข้ามาร่วมทำงานด้วย เพื่อรองรับกับมาตรฐานยูโร หก นะครับในอนาคต พร้อมกับปรับปรุงประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ในการขับขี่ ให้มีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นในตัวด้วย โดยทั่วไปแล้วหลักการทำงานของระบบเทอร์โบชาร์จนั้นก็คือจะใช้เทอร์โบเป่าผ่านอินเตอร์คูลเลอร์เพื่อลดอุณหภูมิอากาศที่เข้ามานะครับ และเพิ่มกำลังแรงม้าสูงสุดให้มากขึ้น และก็เพิ่มแรงบิดที่จัดจ้านมากขึ้น โดยเจ้าระบบเทอร์โบนี้เป็นเพียงหนึ่งในเทคโนโลยีที่จะถูกนำมาใช้กับรถ Yamaha สาม สูบในอนาคต เพราะยังจะมีการปรับการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงไปยังห้องเผาไหม้โดยตรง ก่อนที่หัวเทียนจะทำการจุดระเบิด เพื่อลดโอกาสที่เชื้อเพลิงที่ยังไม่เผาไหม้จะหลุดเข้าไปในไอเสีย รวมไปถึงในเรื่องของวาล์วแปรผันทั้งไอดีและไอเสีย ที่จะได้รับการพัฒนาด้วยครับ ความจริงแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ ต่างก็เป็นเทคโนโลยีที่เราคุ้นเคยกันดีในอุตสาหกรรมรถยนต์ และก็มีมานานแล้วสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ แต่การนำทั้งหมดมาใช้ร่วมกับระบบเทอร์โบต้นแบบจากทาง Yamaha นั้น ก็จะเป็นการทำให้ประสิทธิภาพของรถรุ่นใหม่จากทางค่าย แสดงออกมาได้อย่างก้าวกระโดด แฟนๆของทางค่าย Yamaha นั้นก็คงต้องรอติดตามกันไปยาวๆนะครับ เพราะโปรเจกต์นี้เหมือนว่ากำลังจะเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นเอง
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส